สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name เซียนสเต็ปวันนี้ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้เนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยครับมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ VIP โดยตอนนี้กลุ่มเราเดินทางมาถึง V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเปิด V4 ในเร็วๆนี้และถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมสามารถแอดไลน์มาหาเนมได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้นะครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม VIP ของเนมดูเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วในกลุ่มตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราครับหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแรกหรือสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก็วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2566 นะครับช่วงนี้บอลค่อนข้างน้อยแต่เพื่อนๆนักลงทุนไม่ต้องกังวลใจไปครับเนมยังคงหยิบมาคัดสรรวิเคราะห์ให้ชมกันเหมือนเดิมไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับเนมพาทุกท่านมาอยู่ในสนามยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับระหว่างสเปนกับอิตาลีรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับคู่นี้แข่งกันที่สนามเตโกรเวเต้สำหรับฟอร์มส่วนตัวของทางด้านสเปนนั้นถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ10 นัดล่าสุดชนะไปถึง 5 นัดเสมอ 2 แพ้ 3 อัตราการทำเงินมีเพียง 4 นัดนัดล่าสุดก็บุกไปเตะในบ้านสกอตแลนด์นะครับผมและแพ้กับสกอตแลนด์ไปแบบราบคาบเลยครับจบสกอร์ที่0-2 ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ครับสำหรับสเปนฟอร์มในบ้านของสเปนเองนั้นก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีขึ้นมานิดนึงครับเปิดบ้าน 9 นัดชนะไปถึง 6 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดนี้เตะในบ้านนะครับผมและสามารถรักษาคะแนนไว้ได้เอาชนะนอร์เวย์มาได้แบบสวยงามเลยครับจบสกอร์ที่3-0 ฟอร์มส่วนตัวของอิตาลีเองนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยนะครับ10 นัดล่าสุดชนะไปถึง 5 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปเพียง 3 นัดเท่านั้นอัตราการทำเงินมีเพียง 4 นัดนัดล่าสุดนี้อิตาลีบุกไปเตะในบ้านของมอลตานะครับและคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ที่2-0 แต่ว่าฟอร์มนอกบ้านของอิตาลีนั้นถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับเยือน 9 นัดชนะไปเพียง 4 เท่านั้นครับเสมอ 3 แพ้ 2 แต่นัดล่าสุดนี้ก็ยังบุกไปเตะในบ้านของมอลตานะครับและคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จจบสกอร์แบบสวยงามที่2-0 Head to Head คู่นี้นะครับผม 10 นัดล่าสุดเป็นสเปนที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดครับเสมอกับอิตาลีเพียง 5 นัดและอิตาลีคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็เป็นสเปนครับที่บุกไปถล่มอิตาลีในบ้านเลยนะครับผมคว้าชัยชนะมาจบสกอร์ที่2-1 ก็ถ้าดูจากสถิติและราคาที่เปิดมาให้สเปนต่อเสมอถึงครึ่งลูกนะครับส่วนตัวเนมครับเนมมองว่าทางสเปนเองนั้นต่อครึ่งลูกทำเงินทำกำไรให้กับเรานักลงทุนได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ขอเชียร์ไปทางด้านสเปนต่อครึ่งลูกครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับ คลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนมเซียนสเต็ป VIP ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลาสรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแลกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมเซียนสเต็ปได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ